ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น อี พี สอง ของช่องนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดปีใหม่พอดี ก็เลยมีเวลา นั่งเล่นเกมแบบสบายๆหน่อยครับ แต่ถึงจะเป็นวันหยุด อ่า ผมก็ยังจะตั้งใจเล่นแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะครับ เพราะชีวิตจริงก็ยังมีเรื่องอื่นให้ทำเยอะมากเลยครับ ทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องลูก ตอนนี้ก็ ช่วงปีใหม่ลูกก็จะหลับยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงประทัดดังเหลือเกินครับทั่วบ้านเลย คุณผู้ชมก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็จะ <coughs> มาเก็บเวลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนในวัยเด็กเลย นะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเซตแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคลาสกันครับ พอดี อ่า ทั้งพ่อบ้านเลิกงานแล้วก็แม่บ้านเลิกงานนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลสิบกันทั้งคู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคลาสกันนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเดินไปที่ประมุขพักฮอนมันก่อนนะครับ เช็คอัพปาน โอเค อัพปานหมดแล้ว โอเค อืม เอาเป็นว่า เอาแค่ quest เปลี่ยนอาชีพก่อนก็แล้วกันนะครับ พวกของพวกอะไรคิดว่าได้มาตั้งแต่เลเวลหนึ่งยัง ผมยังไม่รีบรับก็แล้วกันนะครับ ของยังใช้ได้อยู่ โอเคครับ ก็จะเชิญแม่บ้าน แม่บ้านเลิกงานนะครับ เข้าปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ ไปเปลี่ยนคลาสพร้อมกันนะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมก็ยังเล่นตัวเดิม แล้วก็เป็นตัวดาบกับหมอนั่นแหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งอะไรเป็นพิเศษครับ ระหว่างวันหยุดก็ แอบเข้ามาเล่นนิดหน่อย จัดของตีมอนใกล้ๆ แต่หลักๆก็ เก็บมาเล่นต่อในคลิปนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปตีโจรนะครับ อ่า ขออนุญาตเอาแม่บ้านมานะครับ คุณหมอมาช่วยตีนะครับ ในวันแรกผมก็ยัง สบายๆเหมือนเดิมครับ จะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนี้ให้คุ้มที่สุดนะครับ ก็เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนไปเล่นร้านเกมครับ ต้องรอเลิกเรียนถึงจะมีโอกาสได้เล่น แต่อันนั้นเสียตังค์นะครับตอนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราแค่เลิกงานมาเรามีเวลาให้ก็โอเคมากเลยครับ โอเค อ่ะ ยังไงก็ไหนๆขอใช้ skill ดูบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราเน้นเรียนรู้บรรยากาศก็ยังไงก็ต้องกดใช้ skill นะครับ เพื่อความสวยงาม เราจะได้อินไปกับเกมแนวนี้เนาะ โอเค โอ้ skill สะ skill ดาบเนี่ยถือว่าสวยมากเลยครับ ก็ไม่ได้เห็นนานแล้ว กลับมาเล่นอีกทีก็รู้สึกสวยขึ้นนะครับ โสมที่ใช้ก็ <laughs> เป็นโสมที่ตกมาจาก monster นั่นแหละครับ อ่า ก็จะรวดทำภารกิจไปด้วยนะครับที่ตรงนี้ รู้สึกว่าโจรภูเขาธาตุจะเลเวล สิบสี่ นะครับ แต่ว่าเราก็ยังสบายๆ เพราะว่าใช้ buff จาก screen นะครับ screenshot แล้วก็ buff กระต่ายนะครับ สัตว์เทวะที่ไปตามดูกิจกรรมมาแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ของฟรีครับ ก็พยายามจะเล่นให้เหมือนกับตอนที่เราเป็นนักเรียนนั่นแหละครับ ก็จะไม่เติมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่เติมครับ ยังตั้งเป้าว่าจะเล่นเหมือนตอนที่เราเป็นนักเรียนนั่นแหละครับ ไม่มีตังค์เติม มาลองเล่นดูว่าจะไหวแค่ไหน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับปาร์ตี้พ่อบ้านแม่บ้านด้วยนะครับจริงๆปีใหม่เป็นช่วงที่หลายคนนะครับ อยากเริ่มอะไรใหม่ๆ สำหรับผมแค่ได้มีเวลาเล่นเกมที่เราชอบแบบไม่ต้องรีบ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาดูก็อยากให้มีความรู้สึกคล้ายๆกับผมก็แล้วกันนะครับ ช่องนี้เลยอยากจะทำออกมาในแนว ใครมีเวลาเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นด้วยครับ อ่า รู้สึกว่าแถวนี้ก็จะมีแนวหน้าโจรภูเขาด้วยนะครับ เลเวล สิบหก อยู่แถวใกล้ๆกันเลยครับ กับโจรภูเขาธาตุก็ไม่เป็นไรครับ ใกล้ๆ รู้สึกว่าเขาตีเราไม่เข้านะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นที่บัฟ สกรีนช็อตที่รับกับกระต่ายนี่แหละครับ มันป้องกันเยอะ กับโจมตีเยอะก็ทำให้สบายๆหน่อย แทบไม่เสียเลือดเลยครับ เมื่อก่อนจำได้ว่าตอนที่เล่นเด็กๆนะครับ โอ้ ถ้าจะเปลี่ยนภารกิจ ถ้าจะเปลี่ยนคลาสเนี่ย ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเร็วมากเลยครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะรีบอะไรมากนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะเท่าที่อ่านมาก็น่าจะเป็นที่ Party Buff หรือเปล่าครับ ทำให้เลเวลมันเร็วขึ้น ก็ไม่เป็นไรครับ เล่นตามยุคตามสมัย เร็วขึ้นหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ก็ วันนี้ที่จริงผมก็ยังอยู่แถวเนี่ยนะครับ แถวเมืองฮอนมันเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามตีมอนที่อยู่ใกล้ๆกัน เลเวลใกล้เคียงกันนะครับ ก็ฟังดูอาจจะไม่ตื่นเต้น แต่ผมว่ามันก็สบายครับ มันสบายดีมากเลย พออายุมากขึ้นเราอาจจะไม่ได้เล่นเกมเพื่อความเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่ก็เล่นเพื่อความสบายใจมากกว่า ใครที่อยู่ ใครที่ดูอยู่ ถ้าเป็นวัยทำงานเหมือนกัน ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ครับ <laughs> ไม่ได้อวยตัวเองเลยนะ มุมมองพ่อบ้านเลยนะครับ วัยทำงานด้วยแล้วก็มีตัวเล็กด้วยนะครับ เชื่อว่า เราจะหาเวลาเติมเต็มตัวเองเยอะก็ไม่ได้แล้วนะครับ หาได้แทบยากมากเลยครับ ก็ใช้เท่าที่มีครับ มีก็ อ่ะก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ของกับทุกคนเลยนะครับ ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ะตอนนี้ผมตัดสินใจว่า อ่ะไปเปลี่ยน quest ดีกว่านะครับ ไปเปลี่ยนคลาสเลยนะครับ เลเวลสิบสี่ละ ก็อัพปงอัพปานอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อัพข้างอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้จะอัพอะไร ก็เล่นตามภาษาเด็กนะครับ เราไม่ได้คิดอะไรมากครับตอนเด็ก ดูแค่ภาพ ดูแค่ skill มันก็ชื่นใจแล้วใช่ไหมล่ะครับโอเค ชึบ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนคลาสเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะ ขออนุญาตรับภารกิจด้วยนะครับ เป็น อ่า เกี่ยวกับศิษย์อาจารย์ รู้สึกว่า โอ้ ได้ยันด้วยนะครับ โอเคเลย อ่า รู้สึกว่ายันเนี่ย อ่า จะมีประโยชน์มากนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ อย่างเราด้วยนะครับ เริ่มต้นใหม่ ยันนี้น่าจะสำคัญ อืม ยังไม่ดีกว่านะครับ quest หลอมยังไม่เอาดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมไปรับภารกิจรู้สึกว่า เท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ฟังฟังมาตอนที่เดินทางกลับบ้าน ช่วงที่เรามีเวลาที่สายตาก็ขับรถนะครับ แต่ว่าหูเราก็ยังฟังได้ก็เลยคลิกเลือกฟังแนวเกมนี้ครับ เพราะว่าเราชอบจริงๆ อ่ะ ก็ให้มารับอาวุธเช่าหรือเปล่าครับ เหมือนมีภารกิจอาวุธเช่า โอเค กับพี่โลนครับ ก็ยังคงคิดถึงแกนะครับ เอ็น พี ซี พี่โลนกับเจ๊เจียวนี่นะครับ อยู่มาตั้งแต่ผมยังเด็กแล้วตอนนี้ <laughs> วัยทำงานแล้วนะครับ ก็ยังคิดถึง โอเค อ่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ เหมือนผมนึกได้นะครับว่าภารกิจนะครับ มันจะมีภารกิจ อ่า แจกชุดเกราะด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปรับนะครับ โอ้ ก็เหลือเวลาอีก เก้า นาทีนะครับ ก็จะครบเวลาที่เราต้องลงแล้ว แต่ว่าโอเคครับ ไหนๆก็ไหนๆ เรามารับภารกิจชุดเกราะไว้ก่อน เผื่อเราจะไปเก็บนะครับ ทำให้ตัวละครเราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ พอมีเกราะ โอเค น่าจะเป็น quest เลเวลสิบสามนะครับ ไปตีจิ้งจอกเทาเหมือนกันเลย งั้นเดี๋ยวเรา ผมก็รับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาแม่บ้าน เลิกงานไปด้วยนะครับ เป็นตัวหมอ นะ buff วิ่งเร็วสักนิดนึงครับ อ่า ผมได้ตั๋ว ticket มาหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาสุ่ม สะสมไว้ก่อนครับ ไม่ยังไม่รีบ ก็เล่นตามเท่าที่เวลาที่เรามีได้นะครับ เล่นให้สนุกแล้วก็คุ้ม แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเล่นเกมจริงไหมล่ะครับ ในเรื่องของวัยทำงานอย่างเราเนี่ยนะครับ มิติด้านอื่นเนี่ยต้องมีให้ทำอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับเนาะ ก็บ่นไปนะครับ ตามภาษาคนทำงานเนาะ แล้วก็เป็นพ่อคนด้วยนะครับ เราจะเติมเต็ม พยายามเติมเต็มในหลายมิติ รวมถึงมิติตอนที่เรายังเป็นวัยเด็กด้วยครับ ก็อยากจะเติมเต็ม อ่ะ มาแล้วครับ เรามาเก็บที่มาป่าขนเทา นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที ก็จะครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าไม่ทันคลิปนี้ก็น่าไปต่อ อี พี หน้านะครับ สบายๆ ก็ปีใหม่นี้นะครับ เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ ส่วนผมนะครับก็อยู่บ้านนะครับ กับภรรยาแล้วก็ตัวเล็กนั่นแหละครับ ไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้รถติดครับ อากาศเย็นด้วยนะครับ ก็ไป ถ้าจะไปก็ไปน่าจะประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็น สี่โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ ได้ แต่ว่าถ้าหนึ่งทุ่มมาเนี่ยนะครับ พาลูกไปแป๊บเดียวนะครับ ลูกหลับ นะครับ จะไม่ทันทำอะไรเอา ก็อย่างว่าแหละครับ <laughs> เวลาเขาก็มีน้อยจริงๆครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ในวัยทำงานเนี่ย มีเวลามากพอนะครับ ก็ เล่น อ่า ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ถ้าใครที่มาเห็น ในช่องนี้ก็ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ชวนมาเล่นปาร์ตี้ด้วยกันได้ครับ ส่วนตัวผมก็จะ เล่นแค่ช่วงเวลาเลิกงาน ครับ เดินทางกลับบ้าน ลูกหลับนะครับ อาบน้ำเล่นกับลูก แล้วก็ ถ้าลูกหลับเราก็จะมีเวลาแอบมาเล่นสัก ยี่สิบ นาทีก่อนเข้านอนเนี่ยครับ แล้วก็มีโอกาสได้เตรียมตัวที่จะทำงานในวันพรุ่งนี้ต่อ แต่ก็อย่างว่าครับวันพรุ่งนี้วันหยุดเนาะ ปีใหม่นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ สำหรับคนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้มาดู ตอนนี้ก็เข้าช่วงนาทีที่ สิบหก นะครับ เหลืออีกตั้ง สี่ นาที อันที่จริงยังรู้สึกอยากเล่นต่ออยู่เลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ตอบโจทย์มาก ตอนวัยเด็กเวลาเราเล่นเราเติม เราเติมเล่นนะครับ ชั่วโมงละ สิบ บาทเงี้ยครับ เวลาเราเล่นเวลาใกล้จะหมดเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่ายังต่ออีกได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยเงินเราที่มีแค่นั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานไปเล่นด้วยครับ เราต้องรีบกลับบ้าน ดึกก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนแม่อีกนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนั้นกลับมาจริงๆครับ ทำให้เราคิดถึงเกมนี้จริงๆส่วนตัวหมอผมยัง ผมยังไม่เปิด skill ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวหมอไม่มีโสมตกลงมาจาก monster เลยครับ ก็เลยยังไม่ใช้ skill ดีกว่า ตีธรรมดา อันนี้จริงดาบผมก็อยากตีธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่า ก็ใช้ skill ดีกว่าครับ พอดีมีโสมตกมา แต่ถ้าโสมตกเนี่ยหมดเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนไปตีธรรมดาดีกว่าครับ เพราะว่าเราก็ไหวชิวอยู่แล้วครับ ธรรมดา ธรรมดา สบายๆเลยครับ ไม่รีบ อ่ะ เป็นข้างนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ คิดว่า อี พี นี้ภารกิจนะครับ น่าจะเก็บไม่ครบครับ ยี่สิบ นาทีน่าจะไม่ทัน เดี๋ยว อี พี หน้าก็น่าจะเก็บต่อครับ แล้วก็ไปส่งภารกิจเพื่อที่จะรับชุด แล้วก็รับอาวุธ แล้วก็รับเกราะเพิ่มนะครับ ทำให้ตัวเราเก่งขึ้น เอาจริงๆ คนที่มาเริ่มเล่นใหม่แบบผมเนี่ยรู้สึกว่าเล่นง่ายมากเลยครับ เพราะว่ามีบัฟมีอะไรให้ อาจจะเป็นช่วงกิจกรรมที่ดีด้วยครับ ทำให้มีพลังป้องกันพลังโจมตีเนี่ยนะครับ เยอะ ส่วนตัวถือว่าเยอะนะครับ แทบไม่ต้องใช้ยาเลย อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ สิบเก้า นาทีแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายก็น่าจะพักไว้ตรงนี้ก่อนครับสำหรับ อี พี สอง เนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาอ่า ตัวหมอขึ้นมานะครับ แม่บ้านเลิกงาน โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ นาทีพอดี ใครที่เข้ามาดูช่วงปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะครับ และถ้ามีเวลากลับมาเล่นเกมที่เราชอบบ้าง ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเอง ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า หลังเลิกงานนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ